โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะมาสอนการทำหลอดไฟ ไม่ให้มันสูญเสียรายละเอียดนะครับ สังเกต 2 โมเดลนี้นะครับ นี่ โอเคทำยังไงไปดูกันนะครับ ปกติดั้งเดิมของตัวหลอดไฟนะครับ เราจะใช้เป็น emission ใช่ไหมครับ emission ตัวเนี้ยแค่ strength 1ก็สูญเสียรายละเอียดแล้วนะครับผมไม่เห็นตัวโมเดลแล้วนะครับ ถ้าเพิ่มไป 5 ไป 10 เพิ่มความสว่างนี่ ยิ่งไม่เห็นนะครับ ต่อไปอีกตัวหนึ่งอยู่ใน principle นะครับ ก็คือโมเดล ก็คือ material เริ่มต้นนะครับผม แล้วก็ทำการ ปรับตรงช่อง emission นะครับ ขึ้นไปสุด แล้วก็ มันจะสว่างขึ้นมานะครับ ในขณะที่อยู่ที่ระดับ1เนี่ย มันยังคงเห็นรายละเอียดของตัวโมเดลอยู่นะครับ แต่ พอเราปรับ ความสว่างขึ้นไป 5 รายละเอียดมันเริ่มหายแล้วนะครับ 10 10 นี่ไม่เห็นรายละเอียดของโมเดลแล้วนะครับผม โอเค ต่อไปเราจะทำยังไง มาดูกันนะครับผม ผมจะสอน อย่างง่ายๆนะครับ node มีแค่นี้เองนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะลบตัวโมเดลก่อนนะครับ ลบ material ก่อนนะครับ อันดับแรกให้เรากด New ก่อนนะครับ แล้วก็ เพิ่ม Mix shader นะครับ วางลงไปนะครับ ให้ตัว material ไฟหลักของเราอยู่อันแรกนะครับผม แล้วก็ ทำการ Shift D Copy มา1ครั้งนะครับ แล้วก็ เอาเข้า shader อันที่2นะครับ ตัวแรกจะเป็นหลอดไฟนะครับผม ให้เรา ปรับ emission ขึ้นไปก่อน 2 ตัวนี้เราจะใช้สีเดียวกันนะครับ เราก็ต้องเพิ่ม color เข้าไปนะครับ เพิ่ม RGB นะครับ โยงเข้าไปตรง emission นะครับ เวลาเราเปลี่ยนสีนะครับ มันจะเปลี่ยนทั้งคู่นะครับ ใช้เป็นสีสว่างสุดนะครับ สมมติว่าตอนนี้เป็นหลอดสีส้มนะครับ เดี๋ยวผมเชื่อมแมทก่อนนะครับ จะได้เห็นไปพร้อมกันนะครับผม ตอนนี้ที่มันยังสว่างเพราะว่า เรายังไม่ได้เพิ่มแสงนะครับ ต่อไปเราจะมาเพิ่มความสว่างที่material ตัวแรกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น material หลักของเรานะครับ ถ้าเราเพิ่มไป 20 รายละเอียดหายแล้วนะครับ ตัวนี้ให้อยู่ที่ 1 เหมือนเดิมนะครับ สำหรับ material ตัวที่ 2 นะครับ emission ให้อยู่ที่ 1 นะครับ strength นะครับอยู่ที่ 1 จากนั้นให้เราเพิ่ม ตัว light path นะครับ light path เราจะใช้เป็น ตัวนี้นะครับ อ่านว่า is หรือ s ผมก็ไม่แน่ใจครับ ใช้ตัวนี้นะครับ camera ray นะครับผม ก็ดึงเข้าไปที่ fac เลยนะครับ นี่เราจะสังเกตว่ารายละเอียดโมเดลของเรานะครับ เริ่มมาแล้วนะครับ เราก็สามารถเพิ่มความสว่าง 200 ดูนะครับ ได้เต็มที่เลยครับ รายละเอียดของตัวโมเดลเราจะไม่หายนะครับผม แล้วก็ได้ความสว่างเพิ่มนะครับ จุดสำคัญนะครับคือ ตัวที่ 2 นี้ให้เป็น 1 ตลอดนะครับ อย่าเพิ่มนะครับ ถ้าเราไปเพิ่มตัวเนี้ย รายละเอียดมันจะหายนะครับ มันเหมือนเป็นตัว กำหนดรายละเอียดของเราให้มันยังอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับ material ตัวที่ 2 นะครับ โอเค ก็มีแค่นี้นะครับผมสำหรับ การทำหลอดไฟที่ไม่ทำให้ตัวหลอดมันสูญเสียรายละเอียดนะครับ ใช้ได้กับทุกโมเดลเลยนะครับผม เดี๋ยวลอง Icosphere ดูนะครับ ลองดูถ้าเป็นตัวนี้ ถ้าเป็นemission ธรรมดานะครับ มันจะหายไหม จะสังเกตได้เลยนะครับว่ารายละเอียดไม่เห็นแล้วนะครับ ต่อไป มาลองเชื่อมกับแมทที่เราทำไว้นะครับ ตัวนี้นะครับ Ctrl L Link Material ซูมเข้าไปครับ เนี่ยครับ จะสังเกตได้ว่า รายละเอียดยังอยู่ครบนะครับผม ยังเห็นสามเหลี่ยมชัดเจนนะครับ แล้วก็สว่างด้วยนะครับ เวลาจะเปลี่ยนสีก็มาปรับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ก็มีแค่นี้นะครับผมสำหรับการทำ material หลอดไฟที่ไม่ทำให้สูญเสียรายละเอียดของตัวโมเดลนะครับ สำคัญสุดคือ material ตัวแรกนะครับ เป็นตัวกำหนดไฟนะครับ สว่างมากสว่างน้อยให้มาปรับตรงนี้นะครับ ส่วน material ตัวที่ 2 ก็เป็นไฟเหมือนกันนะครับ แต่ให้อยู่ที่ 1 ตลอดนะครับ อย่าเพิ่มความสว่างนะครับ ไม่งั้นรายละเอียดมันจะหายนะครับผม โอเค ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ลองเอาไปทำกันดูนะครับสำหรับ Material หลอดไฟ โอเคครับ